สวัสดีครับป้าพอดีแนนให้ผมมารับไปทานข้าวตอนเนี้ยแนนรออยู่ที่ร้านแล้วครับ
อืม ดูแลรถดีเหมือนกันนะเรา
รถยนต์ของผมมีสภาพมั่นคงแข็งแรง
ดูแลรถดีก็เหมือนดูแลชีวิตตัวเองและคนที่เรารักกันดีด้วย แล้ว ต่อประกันหรือยังเนี่ย
พอดีเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัย
นั่นไงป้าบอกแนนไปแล้วว่าชั้นหนึ่งอ่ะคุ้มครองได้เยอะกว่าก็เฉี่ยวชนขึ้นมาจะทำไง เฮ้ยชนแล้วหนีนี่หว่าไอ้2บวก X อะไรเนี่ยช่วยเองได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณพ่อประกัน2บวก X กับบริษัทเอเชียประกันภัยไม่เหมือนใคร ถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีเราก็คุ้มครองให้ คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถ รถชน รถหาย รถไฟไหม้ สูงสุด 100,000 บาทค่ะ
คุ้มครองได้แหมไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัยเริ่มต้นแค่ 7,200 บาท ซื้อได้เลยที่เว็บไซต์ 724.co.th ถ้าป้าอยากได้นะ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ